วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูซูโม่สวยๆกันนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีช่อง YouTube อยู่กดไปที่ช่อง YouTube เลยครับ มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ หน้าหลักย้อนดูได้ สิบห้า คลิป แต่ถ้ากดวิดีโอย้อนดูได้ สี่ร้อย คลิป จะมีทั้งเหรียญเก่าแบงก์เก่าของโบราณนะครับ ต่างๆมากมายนะครับ อ่ะ ดูกัน ปิดเรียบร้อยครับ คนซื้อแน่นอนครับ สวยมากครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยจ้า เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ ว้าว เท่ระเบิด เหมือนที่ใส่สบู่ก็ได้นะเนี่ย กดหยุดดูนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพเลย ขยาย สวยไหม โอ้โห กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพได้เลย ขยาย เป็นไงครับ ชัดไหม ว้าว กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพได้เลย ขยายจ้ะ สวยไหม ผมดูแล้วมัน มันเป็นรูปปั้นที่สะอาดดีอะ มันเรียบ มันเนียน มันง่าย มันดูเรียบง่ายมากเลยครับ ดูสวยมากเลย โอเค ผมเรียบร้อยมาก เนาะ กดหยุดดูภาพเอง แคปภาพได้เลย กดหยุดดูภาพเอง แคปภาพได้เลยจ้ะ ป่า อาดูกันใกล้ๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ดูของเก่าโบราณหายากแบบนี้ทุกคลิปแน่นอน วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ